สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้นำพาทุกท่านมายังห้วยสำราญนะครับ เป็นลำห้วยที่ไหลมาจากโน่นนะครับ แถวแถวชายแดนไทยกัมพูชาโน่นแหละครับ ห้วยสำราญนะครับ มันก็จะไหลมา ตรงบริเวณนี้จะเป็นช่วงกั้นของบริเวณจากทางบ้านหนองเหล็กนะครับ มายังบ้านแซงแมวหนองแซงแมวนะครับ เป็นเขตของอำเภอวังหินกับอุทุมพรพิสัยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตอนนี้ลำห้วยสำราญนั้นน้ำมันมีเยอะหรือมีน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ก็ช่วงนี้ก็น้ำน้อยนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าก็ยังคงมีอยู่นะครับ ถือว่าก็ไม่น้อยสักทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าหาปูหาปลากินได้นะครับ ไปทางนี้ก็จะไปอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ไปทางนี้ก็ไปอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมจอดรถไว้ตรงคอสะพานพาทุกท่านมาดูบรรยากาศของลำห้วยสำราญ อยู่ในเขตของอำเภอ อยู่ตรงกลางนะครับ ตรงกั้นของอำเภอวังหิน กับอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับคุณผู้ชมครับ ตรงบริเวณนี้น่าจะปลาเยอะนะครับ มีร่องรอยชาวบ้านมาหาปลากันเยอะทีเดียวครับ เป็นเกาะเป็นแก่งนะครับคุณผู้ชมครับ มีตำนานเล่านะครับวัดตรงวัดบ้านหนองเหล็กนะครับ ที่เขาค้นเจอ เขาพบเจอต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับ จมอยู่ในห้วยสำราญนี่แหละครับต้นเขาเรียกอะไรครับต้นอะไรนะครับที่ชาวบ้านนำมากราบไหว้นะครับ ผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรนะครับ แต่เป็นต้นไม้ที่ชาวบ้านพบเจอจะต้องมากราบไหว้นะครับ เจอในบริเวณนี้แหละครับ ในลำห้วยสำราญแล้วปัจจุบันนี้ก็เอาไปไว้ที่บริเวณวัดนะครับ วัดบ้านหนองเหล็กนั่นเองชาวบ้านก็กราบไหว้บูชาแล้วก็ถูหาหวยต้นตะเคียนครับจำได้แล้วนะครับต้นตะเคียนนะครับนี่เจอบริเวณนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ ชาวบ้านเล่าให้ฟังนะครับ เจอต้นตะเคียนอยู่ในใต้หนองน้ำของห้วยสำราญนี่แหละครับใต้ลำห้วยสำราญก็เอารถ10 ล้อเอารถเครนมายกนะครับ คันแรกนะครับ เอามายกปรากฏว่ารถนะครับ เกือบจะพลิกคว่ำนะครับ พอเอาขึ้นไปแล้วปรากฏว่ามันล้อหน้ายก แล้วก็จะพลิกคว่ำแล้วก็รถเกิดอาการสั่นๆนะครับทำให้เจ้าของรถ10 ล้อนะครับ ไม่กล้าที่จะขนนะครับ ก็บอกลาชาวบ้านแล้วก็ทางวัดแล้วก็กลับบ้านไปเลยนะครับ ชาวบ้านก็ต้องเรียกคันอื่นมานะครับ จนกระทั่งเอาต้นตะเคียนใต้หนองน้ำนี้ไปไว้ยังบ้านหนองเหล็กได้สำเร็จนะครับคุณผู้ชมครับ นั่นก็คือตำนานคร่าวๆนะครับ ที่ชาวบ้านเล่าให้ผมฟังนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ